สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ใช้แสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะ พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยมีกำลังอ่อน ลักษณะเช่นนี้ค่ะเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีหมอกบางในตอนเช้า ในขณะที่ลมตะวันออกก็ยังพัดปกคลุมประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้เฮ็ดให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ ตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยค่ะ บริเวณจังหวัดมหาสารคามค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครค่ะ ยังตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีหมอกบางในตอนเช้ากับมีฝนเล็กน้อยเป็นบางแห่งค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้อยู่ที่ 34-35 องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะ อยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียสค่ะ และก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในขณะนี้ และเพิ่มความระมัดระวังค่ะในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน